สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เรามาเรียนรู้วิธีการแก้เมารถนะคะ โดยไม่ใช้ยากันค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่จำเป็นจะต้องเดินทางไกลนะคะ หรือว่าแค่ขึ้นรถก็รู้สึกเวียนหัวจะอ้วกแล้วเนี่ย วันนี้เรามีวิธีดีๆมาแนะนำนะคะสำหรับวิธีการแก้อาการเมารถโดยไม่ใช้ยาค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกที่นั่งบริเวณด้านหน้านะคะ ข้างคนขับนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าจะช่วยลดอาการเวียนศีรษะได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นเส้นทางข้างหน้าใช่ไหมคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถปรับตัวกับการเคลื่อนไหวของรถได้ค่ะทำให้อาการเมารถลดลงนะคะ ลองไปทำดูได้ค่ะ วิธีการต่อไปนะคะนั่นก็คือง่ายๆเลยค่ะ อุปกรณ์ประจำตัวต้องมีนะคะ นี่ค่ะ ยาดม ยาอม ยาหม่องต้องมีพร้อมนะคะ พกติดตัวได้เลยค่ะ หอมชื่นใจ รับรองว่าช่วยเรื่องอาการวิงเวียนศีรษะเมารถได้แน่นอนค่ะ ไอเทมสำคัญเลยใช่ไหมคะสำหรับคนเมารถ ห้ามลืมพกไปเด็ดขาดนะคะ สำหรับวิธีการต่อไปค่ะเขาบอกว่าก่อนที่จะเดินทางไกลเนี่ยห้ามรับประทานอาหารมากจนเกินไปนะคะ ถ้าอิ่มจนเกินไปเนี่ยอาจจะอาเจียนออกมาเป็นเศษอาหารที่เรารับประทานเข้าไปได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นรับประทานแต่พอดีนะคะ วิธีต่อไปนะคะ เขาบอกว่าการจิบน้ำบ่อยๆ หรือว่าการดื่มน้ำอัดลมนะคะ ช่วยได้ค่ะ จะช่วยลดกรดในกระเพาะของเรานะคะ ไม่ให้มากจนเกินไปจะรู้สึกอยากคลื่นไส้อาเจียนค่ะ พกไว้ได้เลยนะคะ น้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลมนะคะ ติดรถมาเลยค่ะ จิบบ่อยๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาการปวดปัสสาวะนะคะ เพราะเขาบอกว่าการที่เราได้พักยืดเส้นยืดสายระหว่างจุดพักรถระหว่างทางเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ช่วยลดอาการเวียนศีรษะเมารถได้อีกด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาเดินทางเนี่ยจะต้องพกของเปรี้ยวๆติดตัวไปด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นมะม่วงเปรี้ยว หรือว่ามะขามแบบนี้นะคะ จะช่วยลดอาการวิงเวียนศีรษะแล้วก็อาการรู้สึกอยากคลื่นไส้อาเจียนของเราเนี่ยจะรู้สึกลดลงได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราติดโทรศัพท์กันมากๆใช่ไหมคะ ซึ่ง สิ่งสำคัญเลยค่ะ การที่เรานั่งเล่นโทรศัพท์หรือว่าอ่านหนังสือบนรถเนี่ยจะทำให้เรายิ่งเวียนหัวนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เงยหน้ามองวิวทิวทัศน์รอบๆข้างทางไปนะคะ จะช่วยลดอาการวิงเวียนศีรษะได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหลังจากโควิดนี้แล้วเริ่มออกเที่ยวได้แล้วเนี่ย การมองรอบทางไปข้างๆเนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็ที่ที่เราอยากไปเที่ยวจริงๆนะคะ ถ้ามัวแต่มองโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้มองอย่างอื่นกันพอดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นำทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำตามวิธีการเหล่านี้แล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ ที่มีอาการเมารถมากจริงๆนะคะ มีอาการเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนตลอดนะคะ ทำตามวิธีที่เราแนะนำไปแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ยังจะสามารถรับประทานยาที่เพื่อนๆใช้ได้เป็นประจำได้อยู่นะคะ แต่ว่ายาตัวนี้จะทำให้ง่วงนะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้มองวิวทิวทัศน์รอบๆข้างค่ะ ก็จะน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ